ติงตองสวัสดีครับวันนี้ จะมาแกะกล่อง เอ่อ ชุด ฮีทซิงนะครับผม ตอนแรกกะว่าจะแกะแล้วก็ประกอบเลยแต่ว่าเห็นกล่องสวยนะฮะ ก็เลย จะแกะกล่องก่อนนะครับผมแล้วค่อยประกอบรอบหน้านะครับผม ฮะ อันนี้สั่งแบบว่า สามชั่วโมงถึงเลยนะครับ สามชั่วโมงถึงเลย สั่งที่ TikTok มันมีค่าส่งฮะก็เลยสั่งในเว็บ วันนี้ไม่มีโปรสิบสอง สิบสองด้วย แล้วโค้ดก็ทำไม่เป็นฮะก็เลย จริงๆซื้อแต่เมื่อคืนแล้วแต่เมื่อคืนจ่ายไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะแอป ก็เลยสั่งตอนเช้าเลย นะครับผม แล้วก็จะมาแกะกล่องกันนะครับ ห่ออย่างดีครับ ใบเสร็จ มีรองหน้ารองหลังนะครับผม หมดแล้วนะฮะ โอ้จะร่วง ห่ออย่างดีนะครับ ขนาดส่งไวนะครับยังห่อยังยังห่อได้ดีอยู่ อ้าวฉีก เป็นรอยฉีกนะครับผม ของเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่เป็นรอยฉีก มาดูนะครับ Adsassin สี่ S Warehouse ไว้นะฮะ Minimalistic Premium ซี พี ยู Air Cooling เป็นแบบมินิมอลนะครับผมโอ้ เดี๋ยวนี้อะไรก็มินิมอลนะครับผมก็เลยซื้อมา เพราะต้องการความมินิมอล Deep Cool เลิกเย็นนะฮะ ทำไมของที่นี่มัน ขาดหมดเลยดูดิ เก็บไม่ค่อยดีเลยทำไมโยนกันขนาดนั้นเลยเหรออืม ไม่มีอะไรครับด้านนี้ ด้านข้างก็มีสัญลักษณ์นิดหน่อย ซี พี ยู Cooler ด้านล่างก็มีแค่นี้ <sighs> เดี๋ยวเราต้องแกะ ก็จะต้องตัดสักมุมหนึ่งฮะ ตัดสักมุม ตัดสักมุมหนึ่ง มุมไหนดี มุมนี้ หรือมุมนี้ รู้สึกจะต้องเลื่อนนะ เลื่อนออก เอามุมนี้ดีกว่าอืม อืม ดึงเลยแล้วกัน อยากรู้ว่านี่สามารถดึงได้ไหม ไม่ได้เนาะ ต้องเอาสีขาวออกอ๋อ เหมือนจะมีกาวติดตรงนี้ ไม่มีอะไรนะครับผม แกะออกแล้ว เราต้องแกะ โอเค เจอที่แกะแล้วครับ อยู่ตรงนี้ ถ้ามองจากด้านบนจะฟินกว่านะครับผม ว้าว ดูดีมากเลยนะครับ เอ๊ะ ดูนี่คือด้านล่าง ต้องวางอย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้ แล้วก็ยกขึ้นมา โอ้ ออกมาทั้งอันแล้ว เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง มันฟิตมากเลยครับผม สุดยอด โอ้ นี่ด้านล่างนะครับ สายไฟ อันนี้เป็น น่าจะมีพัดลมสองตัวหรือเปล่าเดี๋ยวกันนะ หนึ่ง สอง อันนี้น่าจะมีพัดลมสองตัวนะครับผม เพราะว่ามีสายพ่วง โอ้ สายรู้สึกว่านิ่มมากเลยครับ สายนิ่มมากเลยฮะ นี่นิ่มมากเลย เป็นสี่พินนะครับผม สี่พิน อันนี้ไม่มี อาร์ จี บี นะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็น นี่ด้านหน้า อันนี้เหมือนจะเป็นฮีทซิงค์อลูมิเนียมนะครับ ทา ทาสี สีขาว สัมผัสดีมากนะครับผม สัมผัสดีมาก
我了解的，
นี่ด้านหลังนี่เป็นอย่างนี้ มีกี่ท่อเนี่ย นับเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดท่อนะครับผม เจ็ดท่อทั้งนี้ เจ็ดท่อทั้งนี้ ฝั่งนี้จะ จะเรียบหน่อย น่าจะติดกับแรม ฝั่งนี้จะใหญ่หน่อยนะฮะ ลมจะเข้าทางนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป กลับด้านนะครับ ชุบ โอ้
我切包子。
ไม่มีอะไรนะครับผมตรงนี้
你妈咪啊，当你有讲吼，
นี่
嗯，七点人来讲好，
เป็นอย่างนี้นะครับผม
你会做啦，你讲话你，你做那说话，我
เอาออกไปเลยเกะกะ
我不清楚，我冇电话，
ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลย เป็นเส้นๆ แต่ว่าสลับ สลับฟันปลานะครับผม เห็นไหม เห็น เห็น เห็นท่อข้างในไหม นี่ แต่ถ้าดูอย่างนี้จะไม่เห็น จะเห็นเป็นแบบตารางหมากรุก อ่า สวยมาก นี่ข้างในจะเห็นท่อนะครับผม เท่มากเลย เป็นอลูมิเนียมนะฮะ วัสดุดีมากเลยครับ จับแล้วแบบรู้สึกนิ่มมากเลยฮะ ขนาดเหล็กนะ อันนี้นิ่มมากเลยครับ ดู ดูด้านหลัง ข้างในก็เป็นท่อเหมือนกันครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับผม สักๆไอ้กาเดควัน
ทำไม
ดูสิหุย
อันนี้เป็นพลาสติกครับ พลาสติก อันนี้น่าจะเป็น เป็นเหล็กอลูมิเนียมสักอย่างหนึ่ง ฮะ เดี๋ยวดูท่อก่อนนะครับว่ามันเป็นท่ออะไร แกะดูนะครับ
มาวันนี้ท้องฟ้าลวดลายสวยงาม
ไหน
อุ้ยเอาตังไป
อันนี้ขายไม่ใช่เหรอ
เออ
ยังมีอยู่ไหมเมื่อกี้มัน
อันนี้คือค่าแท็กซี่ อันนี้คือ
มาไหนข้าวข้าวนั้นอยู่ไหน
ทำบุญ
เออมีแล้ว
เข้าใจไหม
ข้าวข้าวเออ
โอเค
จะตัดออกไหมเนี่ย
ไม่ตัด
ข้าวเอ๊ะอย่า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 
ตูมเออไม่ได้เหรอ
กำลังต้มมัน
ดูนะครับว่าข้างใน โอ้ ข้างในทำไมเป็นอย่างนี้
เอาเมื่อกี้ต้มกินเนื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอชิ้นใหญ่ด้วย
ข้างในเป็นรวมเลยฮะ รวม
กินซาลาเปา ด้วยได้ยินเสียง
เป็นสีเงิน เป็นสีเงินเงิน
ไม่ได้อะไรก็ปิดไม่ได้
เหลืออยู่
คนต้องเยอะตั้งแยะ
เป็นสีเงินเงินนะครับ
ที่ขึ้นไว้ในกล่องอะ
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
ทิ้งกล่องเลยเหรอกล่องต้องพันสาม
เอาเปล่า
ไม่รู้
แล้วก็คงส่งส่งไปส่งความร้อนไปตามท่อนี้แหละครับผม แล้วก็พัดออกไป อันนี้ไม่ได้คิดว่าจะต้องระบายความร้อนให้สวยให้เยอะหรือดีนะครับ หรือหรือหรือดี นี่เน้นสวยอย่างเดียวครับผม เน้นความสวยนะฮะ ไม่ได้เน้นระบายความร้อนนะ เน้นสวยครับผม
ช่างมันเถอะ
อุ๊ย อันนี้มันนิ่มนะ
เอาไปทิ้งเอง
ผมจับตรงนี้แล้วมันเด้งๆนะเนี่ย
ทิ้งตรงนี้เหรอ
ทิ้งเองอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย นิ่มๆ
กินตามหนูนะ
ถ้าไม่ดีอาจหักได้นะเนี่ย
ตามทำไม
หรือว่าหักแล้วหรือว่าหักแล้ว
เอาหนูกินเหรอ
โอ้ยังไม่หัก โอเค เนี่ย เด้งๆนะเนี่ย ทำไม่ดีหักได้นะเนี่ย อันตราย ไม่มีไฟนะครับผม ไม่มี อาร์ จี บี นะฮะ
เอ้ย
แกะนี่
เอาเอาที่ให้มาม่าใส่ของ
ไอ้ตรงนี้จะแบบว่าปุ่ม
อ่า
เป็นปุ่มที่แบบว่า
โอเคแค่นี้แหละ
เปิดได้นะครับปุ่มหมุน
เปิดได้ยังไง
ยังยังยังไปหนึ่ง
ตูม
แก๊ก แกล็กนะครับผม คือเป็นพัดลมแรงกับพัดลมเบา แค่นั้นเองครับผม มี มีสองสเต็ป แล้วถ้าเป็นพัดลมแรงตรงนี้จะไฟขึ้นนะฮะ ถ้าพัดลมเบาไฟจะไม่ขึ้น ครับผม ไม่รู้มีไว้ทำไมนะฮะ เดี๋ยวต้องลองประกอบดูถึงจะรู้ เอาเมื่อกี้อยู่ไหนไม่รู้ ดูกันนะ เออ อยู่นี้ โอเค มันจะมีสัญลักษณ์ฮะ สองขีดกับสี่ขีดนะฮะ มองเห็นไหม นั่นแหละฝั่งนี้คือสองขีดฝั่งนี้คือสี่ขีด แล้วถ้าสี่ขีดไฟจะขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมต้องแกะดูตรงนี้ อ่าแกะง่ายๆอ๋อเป็นแม่เหล็ก อ๋อเป็นแม่เหล็กเอยเออดีดีดี ฝั่งนี้ก็แกะ โอ้เป็นแม่เหล็ก ชิวๆครับเป็นแม่เหล็กโอเคแกะเลยครับเป็นแม่เหล็ก นี่ข้างในจะมีลำถ้า ผมไม่รู้ว่ามีพัดลมสองตัวหรือเปล่า แต่ว่ามันมีสายพัดลมอันนี้น่าจะเป็นพัดลมนะติดมาติดติดมากับอันนี้เลยแต่อันนี้ถอดได้ อันนี้ถอดได้เพื่อเอาไว้สำหรับไขควง นะ นี่เป็นแม่เหล็กฮะ ตอนแรกผมก็คิดอยู่ติดยังไง ขอเล่นกับแม่เหล็กแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับผม ปึ๊บน่า ชิวๆดีครับเป็นแม่เหล็ก ง่ายดี เออเดี๋ยวผมสลับด้านได้ไหมสลับด้านเอาอีกด้านหนึ่งมาใส่ เผื่อลืมก็ได้นะ จะได้สองฝั่งนะ เผื่อบางคนลืมไงไม่รู้ใส่ด้านไหน ได้สองฝั่งโอเค อันนี้ต่อไปจะเอาพัดลมมานะครับ ตอนเอาพัดลมมาต้องดึงสายดีๆนะฮะ สายอาจจะรูด รู้สึกว่าต้องบีบบีบตัวนี้นะฮะบีบตัวนี้ บีบแล้วก็ดึง เหมือนเป็นสล็อตนะครับผม ดึงได้ครับผม ดึงออกมาแล้ว
เฮ้ยเกลียดของให้หมามาหน่อย เฮ้ย
อ่าอันนี้เป็นสล็อตแล้วก็เป็นยางตัวนี้เป็นยางนะครับผม
เฮ้ยดูของหมามาเลย
ยางอยู่ข้างล่างนะยาง
เก็บของ
พัดลมน่าจะเป็นร้อยสี่สิบนะฮะร้อยสี่สิบ
อันนี้แกะไหมอ่ะ
มิล สิบสี่เซนนะครับผม
มาม่าแกะไหม
ข้างบนไม่มียางไม่มีอะไรครับไม่มีไฟ
มาม่าแกะไหม
มามาให้บอกว่าเก็บของให้หน่อย
อันนี้อาจจะไม่รู้ผมอาจจะแอบมาแอบมาเปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี ก็ได้นะครับผมในอนาคต
ทำไมมาต้องใส่อารมณ์ด้วย
หรือว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ก็มามาพูดหลายครั้งแล้วไม่ฟัง
ไม่ใช่ไม่ฟังหูไม่ได้ยิน อุ้ยตัดออกด้วยนะคะ
แต่พัดลมไม่รู้ว่า ตกลงมีสองตัวหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูข้างหลัง
โอ้ my god เขาห่อมาแบบนี้
งงงงกับพัดลมนะครับ
เออเอาไปเก็บ
อันนี้คือพัดลมพัดลมตัว
ว่านั้นใกล้จะหมดแล้วทำไม
ตัวที่
ที่ไหนอ่ะ
ซื้อซื้อลาซาด้า
พัดลมตัวข้างใน นะฮะ อันนี้ก็มีพัดลมอยู่ มันต่อกับตัวนี้เหรอ หรือต่อกับตัวหลัง ตัวสายมันอยู่ตรงนี้นะ
กล้วยให้กิน
แต่ตรงนี้ไม่เห็นมีพัดลมเลย เออ จริงๆมันจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่า หรือว่าคือตัวนี้ เออ ไม่รู้อันนี้ ไม่รู้อันนี้คือสายอะไรนะครับ หรือว่าสายสวิตช์ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ปั่นไปก่อน ยัดกลับเหมือนเดิมครับผม และยัด ยัดพัดลมต้องคอยดึงสายด้วยนะครับผม แล้วก็แก๊ก โอ้โห ต้องดูดีๆนะฮะ เพราะสายมันจะ มันจะแน่นอย่างนี้
โอเคสำหรับว่า
สายมันจะแน่น
ไม่รักน้อง
ที่แบบถอยหลัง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 สองที่อาสักว้าว ตรง อืมก็พอไป
โอเค ใส่เข้าไป ไม่แน่ใจพัดลมอีกตัวหนึ่ง น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ขอส่องไฟดูหน่อย มันต้องมีพัดลมสองตัวหรือเปล่า หรือว่าพัดลมตัวเดียว แต่ทำไมมีสองสาย งง ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาตรงนี้ออก โอเค เอาตรงนี้ออกนะครับผม จริงๆหลักหลักๆเพื่อให้ให้ไปเห็นข้างใน จะได้ไขไขควงนะฮะ ไขควง ไขตรงนี้นะฮะ ไขตรงนี้ ไขตัวล็อกนะครับผม ผมจะดูยังมีพัดลมอยู่ไหม ไม่มีนะ อืม เออ ไม่มีพัดลมนี่นะ มีแค่ตัวเดียว ไม่เข้าใจทำไมต้องมีสองสาย คืออะไร
โอ้ my god
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ร้อน
อ๋อ น่าจะเป็นสายสวิตช์นะ น่าจะเป็นสายสวิตช์ พัดลมมีตัวเดียวนะ โอเค พัดลมน่าจะมีตัวเดียว
เว้ยเว้ย อย่าวางไว้ตรงนี้
ร้อนไม่ไหว
ใช่ไงไปเอาถ้วยมา เอาถ้วยมา
พัดลมน่าจะมีตัวเดียวนะครับผมที่เหลือที่เหลือน่าจะเป็นสวิตช์
มาสิใครทุบมาอะไรอะฮะ
น่าจะเป็นสวิตช์ตรงนี้สวิตช์ไฟน่าจะเป็นสวิตช์ไฟกับสวิตช์ตรงนี้นะเป็นตัวสลับ
อร่อยมาก
เป็นตัวควบคุมนะฮะสายไฟที่ให้มา
อืม
โอเคก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู
นั่งที่อื่นไปนั่งตรงนี้
accessory accessory กันไม่มีอะไรบ้างนะครับ แกะออกมาดูเลยว้าวเราได้เข็มฉีดยามาหนึ่งอันครับ น่าจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหมแพ้ไหม
เป็นอย่างนี้นะครับ
เอานี้สิ
ใช้มืออ่ะ
แบบบีบโอเค เดี๋ยวเราเอาไว้กดตอนที่เราใช้นะครับผม
กินช้าเลย
นี่มีไขควงนะครับผมแบบยาว
แล้วก็ร้อนเหมือนกัน
แล้วมันก็เป็น
นี่มีด้านนี้ครับ ด้านงอก็มีฮะ
อืม
เป็นหกเหลี่ยมนะฮะ ไขควงหกเหลี่ยม
เหมือนธาตุน้ำ
อืม
อันนี้เป็นไขควงสี่แฉกนะฮะ
บอกเข้าอีกเรื่อง
ก็เอาไว้หมุนเอาไว้หมุน
แล้วว่าออกธาตุไฟ
อืม
มีคู่มือ
ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอย
คู่มือการประกอบ ซึ่งอย่าดูเลยครับเครียด
ตอนรถกลับหุยตอนต้องนั่งรถกลับกับตอนพี่แกก็เพิ่งเจอคลิปซิกมาบอยไป
ดูแล้วอาจจะเครียดได้นี่ backplate
กินเสร็จแล้วปิดด้วยโอน
สองรอบแล้ว รู้ทำไมเหมือนกันแปลกมาก
อันนี้ใส่ เอ เอ็ม ดี ห้า เอ เอ็ม สี่ ได้นะ มันจะมีชุดสำหรับ Intel ด้วยนะฮะ Intel ชุดสำหรับ เอ เอ็ม ดี อย่างนี้ฮะ แยกมาให้ แต่ตัว backplate จะเหมือนกันนะฮะ
เราจะลงทุนขึ้นไหมเนี่ย
แล้วก็มีที่ทาเนยนะครับผม เอาไว้ทาเนยนะครับ
กินเลย
เปล่าครับ นี่ เอาไว้ปาดซิลิโคนนะครับผม ซิลิโคนกดแล้วก็ปาด
หืมจริงเหรอ
อันนี้ ซิลิโคนแล้วแต่คนชอบฮะ บางคนปาด บางคนจุดหยดเดียว บางคนทำเป็นตัว X ตัว Y ตัว C อะไรแล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่สะดวก นี่ นี่นะครับผม เอ๊ะ อันนี้เสียบข้างหลังเครื่องนะฮะ
เราก็ไม่กลับ
เสียบหลังเครื่อง แล้วก็
คือเขาเหยจะเอา
ติดกับน็อตนะครับผม
เฮีย
ติดกับน็อต
เดี๋ยว
เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาเสียบ
เดี๋ยวบอกเรื่องแบบบีไฟอ่ะ
ทีหนึ่ง
ไม่เขาเพิ่งเห็น
อืมดีละ โอ้ย
เป็นขั้นตอนนะฮะ
ตอนแรกมาหุงถามว่า
ก็โอเคแกะกล่องที่นี้ครับเดี๋ยวไว้หลังไปประกอบให้ดู
หุยเล่นเวลาเออเอาเวลาไม่
นะฮะ
ไม่ได้เปลี่ยนหูแล้วมึง
我们กินสองอันพอแล้ว
เพราะว่าของมันเพิ่งได้ก็เลยเอามาให้ดูก่อน
ใช่
แป้งเยอะ
นะฮะ
เอาแป้งออกเลยหุยเอาให้กิน
เห็น กล่องมันสวยดีก็เลยเอามาให้ดูแต่จริงๆข้างในก็
เดี๋ยวเปลี่ยนสี
วัสดุก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้ Deepcool มันก็โอเคอยู่แล้วนะฮะ มันเขาก็เน้นวัสดุดีนะครับผม
เนาะ
ดูดูซิว่าจะบาดมือไหม จะดูว่าบาดบาดมือไหมโอ้
อืม
ก็ยัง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 แบบยังบาดมีบาดมือ นิดยังมีคมๆนะฮะ คมๆบ้างนิดหน่อย ต้องค่อยๆประกอบแบบ ต้องค่อยๆประกอบนะฮะ มีคมบ้างแต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้ทีเดียว ประกอบทีเดียวนะฮะไม่ได้ทำไหวเขาก็เลยไม่ค่อยเน้น
โอ้เจ้า
好这样啊。
เน้นอะไรแบบนะ ไม่ได้เน้นแบบ วัสดุพรีเมียมวัสดุดีแต่ว่าบางทีอันเนี้ยมันคม
เออคุณตัวเขาจับหน้าบ่อยครับ
ดีกว่าดีฮะดีขึ้นวัสดุดีขึ้น
ว่า
เมื่อก่อนก็ดีแต่ว่าเนี่ยก็ยังมีความคมอยู่
หรือว่าเด็กกินไม่
ก็ค่อยๆเวลาประกอบเวลาประกอบก็ต้องค่อยๆดูนะฮะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ทำกล่อง
ดีกว่า
ดูคู่มือดีกว่าว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นมินิมอลฮะก็จะเป็น
อะไรเนี่ยต้องกินหมดเลย
ก็แป้งไง
ของ Deepcool ก็เป็นมินิมอลมานานแล้วครับผม
ม้าบอกว่ากินแป้งดีก็เลยไม่กินแป้ง
พอแล้วสามอันพอดี แล้วสักพักหนึ่งเลย
สิ่งที่ให้มามีอะไรบ้าง นี่นี่เอาดูดูแค่หลักๆครับผมนี่
กิน
Intel นะครับผม
กินไปเถอะ
Intel ติดอะไรได้บ้างนะฮะ
ใช่ไม่ต้องกินแป้งผม
คืออะไร
นะครับผมแอลจี
กินสองอันพอแล้ว
เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ใช่ไม่ต้องงง
ไม่หมายถึงว่า
ศูนย์
แป้ง
ห้าหนึ่งพันสองพันเจ็ดนะครับผม
ที่เหลืออ่ะกินไปเถอะ
ไม่ต้องกินสิกินทำไม
ไหนหมากินสิ
ไม่รู้ซีรีส์ไม่รู้รุ่นไหนนะครับผมก็
อันนี้ของใครใครออกมา
ลอง
ตรง
ฮะ
ตรง
ต้องเหรอ
ต้องขาย
ใครสาย Intel ก็ลองดูนะครับผม
อะไรเนี่ย หมีถ้าเป็นของหมีหมาจะกินได้ไง
อ๋อเพราะว่าเออหมามาลำเอียง
Intel มีสองศูนย์หกหก
ใช่
ด้วยนะฮะสองศูนย์หกหก
กินทำไม
หมามาไปเอาหูหมามา
นะครับผม
ทำไม
รักเราพี่คนนึง
ก็ไม่ใช่แล้ว
เอ่อ เป็นพวกจำนวน
จะรักแย่งรักพี่ได้ไง
ไม่เวลาต้องอ่ะเฮ้ยต้องต้องถือเออกินหน่อย
จำนวน มันเป็นคือมันมันเป็นรหัสซ็อกเก็ตนะฮะซ็อกเก็ตของ ซี พี ยู นี่ถ้า เอ เอ็ม ดี นะครับผม
หนูกินเยอะไหมเนี่ย
ง่ายมาก เอ เอ็ม สี่เอ
พอแล้วพอแล้ว
เอ็ม ห้า จบฮะไม่ต้องเยอะนะครับผม
ไอ้ครับมาบอ
เดี๋ยวก่อน
สรุปติด เอ เอ็ม ห้า ได้นะครับผม
ไม่好吃的这个
เอเอ็ม ห้า
ก็ก็กินสามอันใช่ไหม
หาอย่างอื่นกินก่อน
กินโยเกิร์ตไป
อ่า
ไม่เอา
นี่ครับ หยดกาวเสร็จ แกะสติกเกอร์ออก นะฮะ อ๋อ ดึงฝาออกแล้วก็ใส่น็อตนะฮะ ขันน็อต ใส่ลงปิดฝาเสียบปลั๊กนะครับผม ปุ่มปรับ อ๋อ โอเค ก็คือ สองปุ่มก็คือเงียบกับเสียงดังนะฮะ
เออ
เงียบกับแรง ไม่ใช่เงียบเสียง
อืม
แล้วก็หันไปด้านนี้นะครับผม ซึ่งมันเป็นมินิมอลสวยงามมากนะครับผม
เฮ้ย
ที่เหลือก็เป็นภาษาต่างประเทศ
เฮ้ยเดี๋ยวมาม่าพาเฮ้ยไปเดินเล่นช่างน่าจะ
อะไรเนี่ย
อะไรสปอะไรกับเตอันยองฉิงชงชงนะฮะ
หวยอาบน้ำ
เอ้าสรุปผมอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำเนี่ย
ภาษาต่างประเทศ
นะครับทุกคน
ครับกลับ โอเค เก็บแล้วนะครับทุกคน ใส่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิวคอมกันนะครับ
ขนาดซองนี่นะ ขนาดซอง
ไม่รู้ผมเคยเห็นคนรีวิวแบบนี้ผมก็เลยมาพูดตามเฉยๆ
ขนาด อะไรนะ
บริ
ขนาด คู่มือยังมีซองเลย เพื่อ
มึงยังไม่กินขนมปัง
มันจะไฮโซไปหน่อยเกินไปแล้วโอเคเก็บครับผมเรียบร้อย
หมาทำไมหมาให้ไส้น้อยอ่ะขนมปังเยอะ
อุ้ยมามาทำไม
หมาต้องให้หมาต้องให้
แล้ว
ขนมปังเยอะ
บางอย่างก็ไม่จำเป็น
ต้องจะกินอีกเหรอ
ขนมไม่ต้องกินแต่ไส้กับขนมปังนี่
ต้องไฮโซก็ได้นะฮะ
โอ้ยเฮีย
มี
แต่ก็จะไฮโซ
หมาหมาหมาไม่ให้ไส้ไส้เยอะขนมปังน้อยแบบให้แต่ขนมปังเยอะไส้น้อย
โอเค ผมเก็บเก็บไม่เป็นแล้วนะครับผมไม่รู้จะเก็บยังไง
ทำไมหมาให้เด็กกินน้อยเด็กกำลังเจริญ
หมาก็บอกว่าอิ่ม
เดี๋ยวเราก็จะติดไปอย่างนี้นะ
เติบโต
หมาก็บอกเอ้ยเดี๋ยวอิ่มเอ้าหมามาไม่ให้ไส้เยอะๆ
ครับผม โอ้โหบัลเล่ง
เออเดี๋ยวก่อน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 
ไม่รู้จะใส่ได้แล้วเปล่าครับใหญ่มาก
อันนี้น่าจะใส่เยอะอันนี้น่าจะใส่เยอะมาก
ใหญ่มากเลยนะ
รู้ได้ไง
ทำไมหมาให้เด็กกินน้อย
ครับผม ใหญ่มาก
เอากินไปเถอะพอแล้วต้องพอละ
เนี่ย เอามามามา
ว่าอร่อยเกินเดี๋ยวกินหมด
ใหญ่มาก
โอ้ my god นี่คือเหตุผลที่แท้จริง
เออ
ใช่
ใหญ่มาก แต่เพื่อความเท่ครับผม โอเค ก็จบการรีวิวก็เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนตบมือ
อ๋อแป๊บนึง